มื้อนี้ลุงเอก็สิได้พานายปาล์มไปถ่ายบัตรประชาชนนะคะ นายปาล์มนี่เป็นคนพิการ เพราะว่าแกตกหลังคา แล้วก็แกเลยพิการส่วนล่าง เลยย่างบ่ได้หลายปีแล้วค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ด
กินได้บ่
แอป โหลดแอปไทยดีมาเฮ็ดข้อมูลของบัตรประชาชนนะคะ พอดีบัตรแกสิ้นตั้งแต่เดือนมกราคม บ่มีผู้พาไปเฮ็ด เป็นพอดี ก็ต้องอุ้มขึ้นรถนะคะ เพราะว่าแกเหยียดขาบ่ได้ ขาบ่ค่อยรู้สึก ก็ต้องเอารถ
ตอนไปอำเภอมันสิได้
เข็นขึ้นไปนำค่ะ เพราะว่าเวลาที่เฮาไปงานอำเภอ อำเภอมันสิได้ใช้รถเนาะ เป็นได้ดูแลกันเบิ่งกันไป ก็เป็นลูก นายปาล์มนี่ก็เป็นลูกของน้าของป้าเกดนะคะ ลูกชาย บ่มีผู้พา
เออ